เจริญพรสุขสวัสดี พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์ปาราชิกสิกขาบทที่ 2 เรื่องพระธนิยกุมภาการบุตร ปาราชิกสิกขาบทที่ 2 ว่าด้วยการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ เรื่องพระธนิยกุมภการบุตร สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณภูเขาคิชกูฏเขตกรุงราชคฤห์ ภิกษุหลายรูปเป็นเพื่อนเห็นเพื่อนคบกันช่วยกันทำกุฎีมุงหญ้าอยู่จำพรรษาที่เชิงภูเขาอิสิคิลิ ท่านพระธนิยกุมภการบุตรก็ทำกุฎีมุงหญ้าอยู่จำพรรษาในที่นั้น ต่อมาล่วงไตรมาสไปแล้วภิกษุเหล่านั้นรื้อกุฎีมุงหญ้าเก็บหญ้าและตัวไม้ไว้แล้วพากันหลีกจาริกไปในชนบท ส่วนพระธนิยกุมภการบุตร ยังพักอยู่ที่นั่นตลอดฤดูฝนฤดูหนาวและฤดูร้อน วันหนึ่งเมื่อท่านไปบิณฑบาตในหมู่บ้านคนหาบหญ้าคนหาฟืน รื้อกุฎีหญ้าของท่าน แล้วขนเอาหญ้าและไม้ไป ท่านพระธนิยกุมภการบุตรได้หาหญ้าและไม้มาทำกุฎีหญ้าเป็นครั้งที่สอง แม้ครั้งที่สาม เมื่อท่านไปบิณฑบาตในหมู่บ้านคนหาบหญ้าคนหาฟืนได้รื้อกุฎีหญ้าของท่านแล้วขนหญ้าและไม้เป็นครั้งที่สาม ท่านคิดว่าเมื่อเราไปบิณฑบาตในบ้านคนหาบหญ้าคนหาฟืนรื้อกุฎีหญ้าแล้วขนหญ้าและตัวไม้ไปถึง3 ครั้งเรามีการศึกษาดีไม่บกพร่องสำเร็จศิลปะช่างหม้อเทียบเท่าอาจารย์อย่ากันนั้นเลยเราพึงขยำโคลนทำกุฎีดินล้วนด้วยตนเองดังนั้นท่านจึงขยำโคลนก่อกุฎีดินล้วนและรวบรวมหญ้าไม้และขี้วัวแห้งมาสุมไฟเผากุฎีนั้นจนสุกกุฎีนั้นงดงามน่าดูน่าชมมีสีแดงเหมือนสีแมลงค่อมทองเวลาลมพัดส่งเสียงเหมือนเสียงกระดิ่ง ต่อมาพระผู้มีพระภาคเสด็จลงจากภูเขาคิชกูฏพร้อมกับภิกษุจำนวนมากทอดพระเนตรเห็นกุฎีอันงดงามน่าดูน่าชมตรัสถามว่าภิกษุทั้งหลายนั่นอะไร น่าดูน่าชมสีเหมือนแมลงค่อมทอง ครั้นภิกษุทั้งหลายกราบทูลเรื่องนั้นให้ทรงทราบแล้ว พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงตำหนิว่า ภิกษุทั้งหลายการกระทำของโมฆะบุรุษนั้นไม่สมควร ไม่คล้อยตามไม่เหมาะสมไม่ใช่กิจของสมณะใช้ไม่ได้ไม่ควรทำเลยไฉนโมฆะบุรุษจึงขยำโคลนก่อกุฎีดินล้วนเล่า โมฆะบุรุษนั้นชื่อว่ามิได้มีความเอ็นดูความอนุเคราะห์ความไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายพวกเธอจงไปทำลายกุฎีนั้นเสียอย่าให้เพื่อนพรหมจารีในภายหลังได้เบียดเบียนหมู่สัตว์เลยภิกษุทั้งหลายภิกษุไม่พึงกระทำกุฎีดินล้วนภิกษุใดทำต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุเหล่านั้นรับพระพุทธฎีกาแล้วพากันไปที่กุฎีช่วยกันทำลายกุฎีนั้นในขณะนั้นท่านพระธนิยกุมภการบุตรมาถามภิกษุเหล่านั้นว่า ทำไมพวกท่านจึงทำลายกุฎีของกระผม ภิกษุเหล่านั้นตอบ ท่านพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ทำลาย พระธนิยกุมภการบุตรตอบ ถ้าพระผู้มีพระภาคผู้เป็นธรรมสามีรับสั่งให้ทำลายก็ทำลายเถิด ต่อมาท่านพระธนิยกุมภการบุตรคิดว่าเมื่อเราไปบิณฑบาตในหมู่บ้านคนหาบหญ้าคนหาฟืนมาลื้อกุฎีหญ้าขนหญ้าและตัวไม้ไปถึง3 ครั้ง แม้กุฎีดินล้วนที่ทำไว้พระผู้มีพระภาคก็รับสั่งให้ทำลาย เรารู้จักพนักงานป่าไม้ที่ชอบพอกันอย่ากันนั้นเลย เราควรขอไม้มาทำกุฎีไม้แล้วไปหาเจ้าพนักงานป่าไม้กล่าวว่า เจริญพรเมื่ออาตมาไปบิณฑบาตในหมู่บ้านคนหาบหญ้าคนหาฟืนไปลื้อกุฎีหญ้าขนหญ้าและตัวไม้ไปถึง3 ครั้งแม้กุฎีดินล้วนที่ทำไว้พระผู้มีพระภาคก็รับสั่งให้ทำลายท่านจงให้ไม้แก่อาตมาอาตมาต้องการจะทำกุฎีไม้ เจ้าพนักงานป่าไม้ตอบว่า กระผมไม่มีไม้จะถวายพระคุณเจ้าได้ขอรับ จะมีก็แต่ไม้ของหลวงที่เก็บไว้ซ่อมแปลนเมืองในข่าวจำเป็น ถ้าพระเจ้าแผ่นดินมีรับสั่งให้พระราชทาน พระคุณเจ้าก็ให้คนไปขนเอาเถิด ท่านพระธนิยกุมภการบุตรกล่าวว่า เจริญพร พระเจ้าแผ่นดินได้พระราชทานไม้นั้นแล้ว ลำดับนั้น เจ้าพนักงานป่าไม้คิดว่าพระสมณะเชื้อสายพระสักยบุตรเหล่านี้ประพฤติธรรม ประพฤติสงบ ประพฤติพรหมจรรย์ พูดจริง มีศีล มีกัลยาธรรม แม้แต่พระเจ้าแผ่นดินยังทรงเลื่อมใสมาก พระธนิยะคงไม่กล้าพูดสิ่งที่พระเจ้าแผ่นดินยังไม่ได้พระราชทานว่าได้พระราชทานแล้ว ลำดับนั้นเจ้าพนักงานป่าไม้จึงกล่าวกับท่านพระธนิยะดังนี้ว่า นิมนต์ท่านให้คนขนไปเถิดขอรับ ท่านพระธนิยะสั่งให้ตัดไม้เหล่านั้นเป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่บรรทุกเกวียนไปทำกุฎีไม้ วัสสการพราหมณ์ตรวจราชการ เวลานั้นวัสสการพราหมณ์มหาอมาตย์มคธรัฐได้ตรวจราชการเข้าไปหาเจ้าพนักงานป่าไม้ถึงที่พัก ครั้นถึงแล้วได้กล่าวกับเจ้าพนักงานป่าไม้ดังนี้ว่า นี่แน่คุณไม้ของหลวงที่เก็บไว้ซ่อมแปลนเมืองในข่าวจำเป็นอยู่ที่ไหน เจ้าหน้าที่ป่าไม้ตอบว่าใต้เท้าขอรับ พระเจ้าแผ่นดินได้พระราชทานไม้แก่พระธนิยกุมภการบุตรไปแล้ว วัสสการพราหมณ์ไม่พอใจว่าทำไมพระเจ้าแผ่นดินจึงได้พระราชทานไม้ของหลวงที่เก็บไว้ซ่อมแปลนเมืองในข่าวจำเป็นแก่พระธนิยการบุตรไปเล่า จึงเข้าไปเฝ้าพระเจ้าพิมพิสารจอมทัพมคธถึงที่ประทับ ครั้นถึงแล้วได้กราบทูลพระเจ้าพิมพิสารจอมทัพมคธดังนี้ว่า ได้ทราบกล่าวว่าพระองค์ได้พระราชทานไม้ของหลวงที่เก็บไว้ซ่อมแปลนเมืองในข่าวจำเป็นแก่พระธนิยกุมภการบุตรไปแล้วจริงหรือพระพุทธเจ้าข้า พระเจ้าพิมพิสารตรัส ใครกล่าวอย่างนั้น วัสสการพราหมณ์ตอบ เจ้าหน้าที่ป่าไม้พระพุทธเจ้าค่ะ พระเจ้าพิมพิสารตรัส ถ้าเช่นนั้นจงไปเรียกเจ้าหน้าที่ป่าไม้มา วัสสการพราหมณ์สั่งให้เจ้าหน้าที่คุมตัวเจ้าหน้าที่ป่าไม้มาทันที พระธนิยะภุมพการบุตรเห็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ถูกควบคุมตัวไปจึงกล่าวว่าเจริญพรท่านถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวด้วยเรื่องอะไร เจ้าหน้าที่ตอบ เรื่องไม้นั่นแหละขอรับ พระธนิยะตอบท่านจงไปก่อนเถิดอาตมาจะตามไป เจ้าหน้าที่ป่าไม้กล่าวว่าพระคุณเจ้าควรไปก่อนที่กระผมจะเดือดร้อนนะขอรับ พระธนิยะกุมภการบุตรเข้าไปพระราชนิเวศของพระเจ้าพิมพิสารแล้วนั่งบนอาสนะขณะนั้นพระเจ้าพิมพิสารเสด็จเข้าไปหาพระธนิยะกุมภการบุตรทรงไหว้และประทับนั่งณที่สมควรตรัสถามว่าพระคุณเจ้าทราบว่าไม้ของหลวงที่เก็บไว้ซ่อมแปลนเมืองในคราวจำเป็นโยมถวายแก่พระคุณเจ้าจริงหรือ พระธนิยะตอบจริงมหาบพิตร พระคุณเจ้าโยมเป็นพระเจ้าแผ่นดินมีกรณียกิจมากมายถึงจะถวายไปแล้วก็จำไม่ได้พระคุณเจ้าโปรดเตือนความจำให้โยมด้วย พระธนิยะกุมภการบุตรทูลว่า ขอถวายพระพรพระองค์จำได้ไหมครั้งที่พระองค์เสด็จเถลิงถวัลย์ราชใหม่ๆทรงเปล่งพระวาจาว่าข้าพเจ้าถวายหญ้าไม้และน้ำแก่สมณพราหมณ์ขอสมณพราหมณ์โปรดใช้สอยเถิด พระพิมพิสารตอบ พระคุณเจ้าโยมจำได้แล้วที่โยมพูดนั้นหมายถึงสมณพราหมณ์ผู้มีความละอายมีความระมัดระวังใฝ่การศึกษามีความรังเกียจแม้ในโทษเล็กน้อยหญ้าไม้และน้ำนั้นยังมิได้มีใครจับจองอยู่ในป่าท่านจงใจอ้างจะขนไม้ที่ไม่ได้ให้ไปพระเจ้าแผ่นดินเช่นโยมจะฆ่าจองจำหรือเนรเทศสมณพราหมณ์อย่างไรได้นิมนต์กลับไปเถิดท่านรอดตัวเพราะขนแต่อย่าได้ทำอย่างนี้อีก ประชาชนตำหนิ ประชาชนพากันตำหนิประณามโพธนาว่าพระสมณะเชื้อสายสักยบุตรเหล่านี้ไม่มีความละอาย ทุศีล ชอบพูดเท็จ แต่ก็ปฏิญญาว่าประพฤติธรรม ประพฤติสงบ ประพฤติพรหมจรรย์ พูดจริง มีศีล มีกัลยาณธรรม พวกท่านไม่มีความเป็นสมณะ ไม่มีความเป็นพราหมณ์ ความเป็นสมณะ ความเป็นพราหมณ์ของพวกท่านเสื่อมสิ้นไปแล้ว พวกท่านจะเป็นสมณะเป็นพราหมณ์ได้อย่างไร พวกท่านปราศจากความเป็นสมณะ ปราศจากความเป็นพราหมณ์ แม้พระเจ้าแผ่นดินก็ยังถูกสมณะเหล่านั้นหลอกลวงได้ ไฉนคนอื่นจักไม่ถูกหลอกลวงเล่า ภิกษุทั้งหลายได้ยินประชาชนตำหนิ ประณาม โพธนา บรรดาภิกษุผู้มักน้อย สันโดษ มีความละอาย มีความระมัดระวัง ใฝ่การศึกษา จึงตำหนิ ประณาม โพธนาว่า ไฉน ท่านพระธนิยกุมภการบุตรจึงขโมยไม้ของหลวงที่เขาไม่ได้ให้ไปเล่า ครั้นภิกษุทั้งหลายตำหนิท่านพระธนิยกุมภการบุตรไปโดยประการต่างๆ แล้วจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามท่านพระธนิยกุมภการบุตรว่า พระนิยะทราบว่าเธอขโมยไม้ของหลวงจริงหรือ ท่านทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคทรงตำหนิว่า โมฆะบุรุษการกระทำอย่างนี้ไม่สมควร ไม่คล้อยตาม ไม่เหมาะสม ไม่ใช่กิจของสมณะ ใช้ไม่ได้ ไม่ควรทำ โมฆะบุรุษการกระทำอย่างนี้มิได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส หรือทำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วให้เลื่อมใสยิ่งขึ้นได้เลย ที่จริงกลับจะทำให้คนที่ไม่เลื่อมใสก็ไม่เลื่อมใสไปเลย คนที่เลื่อมใสแล้วบางพวกก็จะกลายเป็นอื่นไป สมัยนั้นมีมหาอมาตย์เคยเป็นผู้พิพากษาคนหนึ่งบวชอยู่ในหมู่ภิกษุนั่งอยู่ไม่ไกลพระผู้มีพระภาคพระองค์จึงรับสั่งถามภิกษุรูปนั้นว่า พระเจ้าพิมพิสารจอมทัพมคธจับโจรได้แล้วประหารบ้างจองจำบ้างเนรเทศบ้างด้วยอัตราโทษตามมูลค่าทรัพย์ที่โจรกรรมมาเท่าไหร่ ภิกษุรูปนั้นกราบทูลว่าด้วยมูลค่า1 บาทควรแก่1 บาทบ้าง เกินกว่า1 บาทบ้างพระพุทธเจ้าข้า สมัยนั้นในกรุงราชคฤห์ทรัพย์1 บาทเท่ากับ5 มาสก พระพุทธเจ้าพระผู้มีพระภาคทรงตำหนิท่านพระธนิยกุมภการบุตรโดยประการต่างๆแล้วได้ตรัสโทษแห่งความเป็นคนเลี้ยงยาก คุณแห่งการปรารภความเพียรแล้วทรงแสดงธรรมีกถาแก่ภิกษุทั้งหลายให้เหมาะกับเรื่องนั้นแล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ พระบัญญัติก็ภิกษุใดถือเอาทรัพย์ที่เจ้าของมิได้ให้โดยส่วนแห่งจิตคิดจะลักมีมูลค่าเท่ากับอัตราโทษที่พระราชาทั้งหลายจับโจรได้แล้วประหารบ้างจองจำบ้างเนรเทศบ้างบริพาทว่าเจ้าเป็นโจรเจ้าเป็นคนพาลเจ้าเป็นคนหลงเจ้าเป็นขโมยดังนี้ เพราะถือเอาทรัพย์ที่เจ้าของมิได้ให้เช่นใดภิกษุผู้ถือเอาทรัพย์ที่เจ้าของมิได้ให้เช่นนั้นแม้ภิกษุนี้เป็นปาราชิกหาสังวาสมิได้ สิกขาบทนี้พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติไว้แก่ภิกษุทั้งหลายอย่างนี้ เรื่องพระธนิยกุมภการบุตรจบ เรื่องพระภิกษุฉัพพังคี ครั้นต่อมาภิกษุฉัพพังคีไปลานตากผ้าของช่างย้อมผ้า แล้วพากันลักห่อผ้ากลับมาวัดแบ่งกัน ภิกษุทั้งหลายกล่าวอย่างนี้ว่าพวกท่านมีบุญมากจีวรจึงเกิดขึ้นแก่พวกท่านมาก ภิกษุฉัพพังคีตอบว่าพวกผมจะมีบุญมาจากไหนกันพวกผมไปลานตากผ้าของช่างย้อมมาแล้วได้ลักห่อผ้าของช่างย้อมมาเดี๋ยวนี้เอง ภิกษุทั้งหลายจึงท้วงติงว่าท่าน พระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติสิกขาบทไว้แล้วมิใช่หรือ เหตุอะไรพวกท่านจึงลักห่อผ้าของช่างย้อมมาเล่า พวกภิกษุฉัพพัคคีย์กล่าวแย้งว่าจริงท่านทั้งหลายพระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติสิกขาบทไว้แล้วแต่สิกขาบทนั้นใช้เฉพาะในบ้านไม่ใช้ในป่า ภิกษุเหล่านั้นกล่าวว่าพระบัญญัตินั้นใช้ได้เหมือนกันทั้งในบ้านและในป่ามิใช่หรือ การกระทำของท่านไม่สมควรไม่คล้อยตามไม่เหมาะสมไม่ใช่กิจของสมณะใช้ไม่ได้ไม่ควรทำเลยไฉนพวกท่านจึงลักห่อผ้าของช่างย้อมมาเล่า การกระทำอย่างนี้มิได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใสหรือทำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วให้เลื่อมใสยิ่งขึ้นได้เลยที่จริงกลับจะทำให้คนที่ไม่เลื่อมใสก็ไม่เลื่อมใสไปเลยคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วบางพวกก็จะกลายเป็นอื่นไป ครั้นภิกษุเหล่านั้นตำหนิพวกภิกษุฉัพพัคคีย์โดยประการต่างๆแล้วจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุทรงสอบถามพวกภิกษุฉัพพัคคีย์ว่า ภิกษุทั้งหลายทราบว่าพวกเธอไปลานตากผ้าของช่างย้อมแล้วลักห่อผ้าของช่างย้อมจริงหรือ พวกภิกษุฉัพพัคคีย์ทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงตำหนิว่าโมฆะบุรุษทั้งหลายการกระทำของพวกเธอไม่สมควร ไม่ควรทำเลย โมฆะบุรุษทั้งหลายไฉนพวกเธอจึงลักห่อผ้าของช่างย้อมมาเล่า โมฆะบุรุษทั้งหลาย การกระทำอย่างนี้มิได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใส ให้เลื่อมใส รั้นตำหนิพวกภิกษุฉัพพัคคีย์โดยประการต่างๆแล้วจึงตรัสโทษแห่งความเป็นผู้เลี้ยงยาก คุณแห่งการปรารภความเพียร แล้วทรงแสดงธรรมีกถาแก่ภิกษุทั้งหลายให้เหมาะสมกับเรื่องนั้นแล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ พระอนุบัญญัติ อันหนึ่งภิกษุใด ถือเอาทรัพย์ที่เจ้าของมิได้ให้โดยส่วนแห่งจิตคิดจะลักจากหมู่บ้านก็ตามจากป่าก็ตามมีมูลค่าเท่ากับอัตราโทษที่พระราชาทั้งหลายจับโจรได้แล้วประหารบ้างจองจำบ้างเนรเทศบ้างบริภาษว่าเจ้าเป็นโจรเจ้าเป็นคนพาลเจ้าเป็นคนหลงเจ้าเป็นขโมยดังนี้ เพราะถือเอาทรัพย์ที่เจ้าของมิได้ให้เช่นใด ภิกษุผู้ถือเอาทรัพย์ที่เจ้าของมิได้ให้เช่นนั้น แม้ภิกษุนี้ก็เป็นปาราชิก หาสังวาสมิได้ เรื่องภิกษุฉัพพังคีจบ สิกขาบทวิภังค์ คำว่า อหนึ่ง ใด คือผู้ใด ผู้เช่นใด นี้ที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อหนึ่งใด คำว่าภิกษุมีอธิบายว่าชื่อว่าภิกษุเพราะเป็นผู้ขอ ที่นี้พระผู้มีพระภาคทรงประสงค์เอาว่าในความหมายนี้ ที่ชื่อว่าหมู่บ้านได้แก่หมู่บ้านที่มีกระท่อมหนึ่งหลังบ้าง หมู่บ้านที่มีกระท่อมสองหลังบ้าง หมู่บ้านที่มีกระท่อมสามหลังบ้าง หมู่บ้านที่มีกระท่อมสี่หลังบ้าง หมู่บ้านที่มีคนอยู่บ้าง หมู่บ้านไม่มีคนอยู่บ้าง หมู่บ้านที่มีรั้วล้อมบ้าง หมู่บ้านไม่มีรั้วล้อมบ้าง หมู่บ้านที่มีโรงเรือนเหมือนโรงพักโคบ้าง แม้สถานที่ที่มีหมู่เกวียนหรือโคต่างพักแรมเกินกว่า4 เดือนก็ตรัสเรียกว่าเป็นหมู่บ้าน ที่ชื่อว่าอุปจารหมู่บ้าน ได้แก่เขตที่ชายมีกำลังปานกลางยืนอยู่ที่เสาเขื่อนของหมู่บ้านมีรั้วล้อมขว้างก้อนดินไปตกลงหรือเขตที่ชายมีกำลังปานกลางยืนอยู่ที่อุปจารเรือนของหมู่บ้านที่ไม่มีรั้วล้อมขว้างก้อนดินไปตกลง ที่ชื่อว่าป่าได้แก่ สถานที่ที่เว้นหมู่บ้านและอุปจารหมู่บ้านนอกนั้นชื่อว่าป่า ที่ชื่อว่าทรัพย์ที่เจ้าของมิได้ให้ได้แก่ ทรัพย์ที่เจ้าของไม่ได้ให้ไม่สละ ไม่บริจาคยังรักษาคุ้มครองอยู่ถือกรรมสิทธิ์อยู่เป็นทรัพย์ที่คนอื่นหวงแหนนั้นชื่อว่าทรัพย์ที่เจ้าของมิได้ให้ คำว่าโดยส่วนแห่งจิตคิดจะลักคือมีไถยจิตได้แก่คิดจะลัก คำว่าถือเอาได้แก่ตู่ชิงช่อเคลื่อนไหวอิริยาบถทำให้ทรัพย์เคลื่อนที่ให้ล่วงเขตที่หมาย ที่ชื่อว่าเช่นใดคือ1 บาทบ้างควรแก่1 บาทบ้างเกินกว่า1 บาทบ้าง ที่ชื่อว่าพระราชาทั้งหลาย ได้แก่พระเจ้าแผ่นดินเจ้าผู้ปกครองประเทศท่านผู้ปกครองมณฑลท่านผู้ปกครองหมู่บ้านที่อยู่ในระหว่างท่านผู้ตัดสินคดีมหาอมาตย์หรือเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจสั่งประหารและจองจำได้ ท่านเหล่านี้ชื่อว่าพระราชาทั้งหลาย ที่ชื่อว่าโจรได้แก่ผู้ที่ลักทรัพย์ที่เจ้าของมิได้ให้มีราคา5 มาสกบ้างเกินกว่า5 มาสกบ้างโดยส่วนแห่งจิตคิดจะลักนี้ชื่อว่าโจร คำว่าประหารบ้างได้แก่ ประหารด้วยมือบ้างด้วยเท้าบ้างด้วยแส้บ้าง ด้วยหวายบ้างด้วยกระบองบ้างด้วยการตัดบ้าง คำว่าจองจำบ้างได้แก่ จองจำด้วยเครื่องจองจำคือเชือกบ้างโซ่ตรวนบ้างด้วยการกักขังในเรือนจำบ้าง กักบริเวณในเมืองบ้าง ในหมู่บ้านบ้าง ในตำบลบ้างให้คนคอยควบคุมบ้าง คำว่าเนรเทศบ้างได้แก่ขับไล่ออกไปจากหมู่บ้านบ้างจากตำบลบ้างจากเมืองบ้างจากชนบทบ้างจากประเทศบ้าง คำว่าเจ้าเป็นโจรเจ้าเป็นคนพาลเจ้าเป็นคนหลงเจ้าเป็นขโมยนี้เป็นคำบริภาษ ที่ชื่อว่าเช่นนั้นคือ1 บาทบ้างควรแก่1 บาทบ้างเกินกว่า1 บาทบ้าง คำว่าผู้ถือเอาได้แก่ผู้ตู่ชิงช่อเคลื่อนไหวอิริยาบถทำให้ทรัพย์เคลื่อนที่ให้ล่วงเขตที่หมาย คำว่าแม้ภิกษุนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสเทียบเคียงภิกษุรูปก่อน คำว่าเป็นปาราชิก อธิบายว่าภิกษุถือเอาทรัพย์ที่เจ้าของมิได้ให้1 บาทบ้าง ควรแก่1 บาทบ้าง เกินกว่า1 บาทบ้าง โดยส่วนแห่งจิตคิดจะลัก ย่อมไม่เป็นสมณะ ไม่เป็นเชื้อสายสักยบุตร เปรียบเหมือนใบไม้เหี่ยว เหลือง หลุดจากขั้วแล้ว ไม่อาจเป็นของเขียวสดต่อไปได้ ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคจึงตรัสเรียกว่าเป็นปาราชิก คำว่าหาสังวาสมิได้ อธิบายว่า ที่ชื่อว่าสังวาสได้แก่ กรรมที่ทำร่วมกัน อุเทศที่สวดร่วมกัน ความมีสิกขาเสมอกัน นี้ชื่อว่าสังวาส สังวาสนั้นไม่มีกับภิกษุรูปนั้น ด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าหาสังวาสมิได้ พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์ ปาราชิกสิกขาบทที่ 2 ต้นบัญญัติ อนุบัญญัติ สิกขาวิภังค์ จบ เจริญพร ธรรมะไตรปิฎก